สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเฉลยนะครับ PAT หนึ่งนะครับตรีโกณข้อที่ห้ารอบตคห้าแปดนะครับ ก็เริ่มกันเลยเหมือนกันทุกคลิปนะเปิดตัวอย่างนี้ทุกคลิปเลยอ่ะ มาถึงปั๊บเห็นไหมครับ cos เซตาส่วนสองนะครับแล้วก็ไป cot cot โทษที cot เนี่ยอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วโจทย์ต้องการอีกตัวนี้นะแน่นอนครับเราเราต้องหาเซตาให้ได้ก่อน แล้วก็มาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรู้นะครับเอาเลยแล้วกันนะสิ่งที่เราจะต้องรู้ตัวแรกเลยครับแทนมุมครึ่งครับอันนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ยมันจะง่ายเนี่ยเราเรารู้สูตรมันจะง่ายนะคือพยายามคิดวิธีอื่นแล้วถ้าเกิดไม่รู้ตัวนี้เนี่ยมันคิดออกหรือเปล่ามันจะยากมากนะครับคราวนี้ไอ้ตัวที่ว่าถึงพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวนี้ครับ นะ sin x ส่วนด้วยหนึ่งบวก cos x นะครับ นะอันนี้วิธีการจำก็ง่ายมากครับแทนถ้าเกิดแทนธรรมดาเนี่ยแทนมันมีค่าเท่ากับ sin ส่วน cos ใช่ไหมถ้าเกิดมุมมันส่วนสองนี่แล้วก็แถมบวกหนึ่งให้มันแค่นั้นเอง <laughs> นะอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นครับ cot ก็คืออะไร cot ก็ตรงข้ามกันใช่ไหม cot ก็คือหนึ่งส่วน tan มันก็จะกลายเป็น หนึ่งบวกกับ cos cos x นะครับส่วนด้วย sin x แบบนี้ แล้วก็เท่ากับนะครับ cot นี่เปลี่ยนเป็น cos ส่วน sin ครับ อ่าเพราะว่า cot มันตรงข้ามกับ tan นะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เอาอันนึง x อันนึงเซตานะครับดูมั่วๆนะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน ชึบชึบชึบ เซตานะครับอันนี้ก็เซตานะครับ j คราวนี้ก็จัดรูปให้เรียบร้อยก่อนนะครับสองคูณกับหนึ่งบวก cos เซตานะครับส่วนด้วย sin เซตาเท่ากับ อันนี้ เงบ แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองนะครับก็ตอนนี้ก็แก้สมการธรรมดานะครับไม่มีทางอื่นนะเราเราก็เขียนเขียนไปเรื่อยๆก่อน นะคราวนี้แอบลักไก่ได้ไหมเราบอกออกไซด์ตัวที่ตัดกับไซด์ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับไอ้ตัวนี้มันยกกำลังสองอยู่เนาะมันก็จะมีไซด์ข้างล่างเนี่ยอยู่สองตัวนะครับแล้วก็ตัดตัวนี้หนึ่งตัวทิ้งไปมันจะเหลือตัวนี้อยู่ฝั่งตัวเดียวฝั่งเดียวตัวเดียวอ่ะส่วนข้างบนทำอะไรไม่ได้ครับลองกำลังสองสมบูรณ์ไปดู หน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังนะครับ แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองแบบนี้โอเคซึ่งน้องก็ต้องรู้อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ ไซน์อะไรก็ตามเนี่ยกำลังสองนะครับบวกกับ cos กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งฉะนั้นตัวนี้บวกกันก็จะได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกกับสอง ไซน์เซตา cos เซตานะครับคราวนี้ไซน์ฝั่งนี้ย้ายขึ้นไปคูณเลยแล้วกัน นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสอง ไซน์เซตาบวกกับสอง อุ๊ยเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะเขียนสวยๆก่อน สองไซน์เซตา cos เซตาอย่างนี้ เห็นไหมครับ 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 หายครับ ฉะนั้นเราจะได้ว่าสองไซน์เซตามีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไซน์เซตามีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คราวนี้เนี่ยโจทย์ก็บอกว่ามุมมุมมันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงพายส่วนสองก็คือเก้าสิบองศาจริงไหมฉะนั้นเนี่ยเรารู้ทันทีเลยครับว่าเซตาเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ สามสิบ องศานะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้โจทย์จะได้ตัวนี้ใช่ไหมไม่ยากแล้วครับ เรามาหากันก่อนไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ cos ไอ cos สองเซตาข้างล่างก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น cos หกสิบครับ cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองแล้วก็ sec ครับ sec นี่มันก็คือ cos หนึ่งส่วน cos จริงไหมงั้นเราหา cos ก่อน cos สามสิบคือ root สามส่วนสองโอเค งั้นหนึ่งบวกไซน์นะหนึ่งบวกไซน์แล้วก็ sec กำลังสองนะครับ sec กำลังสองก็คือสี่ส่วนสามใช่ไหมมาจากไอ้ตัวนี้ยกกำลังสองแล้วกลับเศษส่วน หารด้วย cos หกสิบครับ ใช่ไหม cos สองเซตาคือ cos หกสิบมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองจะได้แบบนี้นะถ้าเร็วไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสามส่วนสองนะครับ คูณกับสี่ส่วนสามครับหนึ่งส่วนสองย้ายขึ้นมาคูณก็กลายเป็นสองส่วนหนึ่งแล้วก็ตัดกันครับสาม สาม ตัด แล้วก็คำตอบก็คือสี่ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อสี่นะครับ สรุปครับสิ่งที่น้องต้องรู้ในการทำข้อนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งและอย่างที่สองตามนี้นั่นเองนะใครไม่รู้อะไรก็จดเพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ